สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick A Card ดวงรายวันประจำวันที่ 10 มกราคม 2564 นะคะ เริ่มต้นวันจันทร์ค่ะ สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมกราคมนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคำทำนายนะคะ แนวทางในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็เรามาส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกให้กันค่ะ เพื่อพรุ่งนี้นะคะ ในการเริ่มต้นวันทำงานสัปดาห์แรกของเราจะเต็มไปด้วยความสดใสค่ะ วันนี้เรามีไพ่เรื่องทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 นะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษเนาะ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากัน ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆ ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะ แม่หมอฝากกดติดตามนะคะ ที่เพจอิ่มอุ่นพยากรณ์3926 ด้วยค่ะ ก็ต่ออนาคตนะคะ เราจะมีการไปไลฟ์สดนะคะ หรือว่ามีการพูดคุยทักทาย หรือว่ามีการบอกบุญนะคะ หรือมีข่าวสารใดๆต่างๆนะคะสามารถไปติดตามกันได้ที่อิ่มอุ่นพยากรณ์3926 ค่ะ เอาละค่ะ ตั้งจิตเป็นสมาธิให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเลือกไพ่ที่คุณนะคะ มีความ รู้สึกนะคะ ดึงดูดมากที่สุด 1 2 และ 3 ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ที่เลือกไพ่ในกองที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่4ดาบค่ะ 5 ไม้เท้าค่ะ The Emperor นะคะ 2 ไม้เท้าค่ะ แล้วก็ไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ วันนี้สิ่งแรกที่ต้องเตือนสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่ 1 ก่อนเลยค่ะ ว่าสุขภาพเกี่ยวกับหลังนะคะ ระบบลำไส้กระเพาะอาหารวันนี้ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ หลายคนอาจจะเป็นมาหลายวันแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้อาการยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ อาจจะต้องไปหาหมอหรือว่าไปตรวจสุขภาพหรือว่าหายากินได้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะทำให้เกิดปัญหาหรือว่าในระยะยาวได้ค่ะนะ อันนี้ประเด็นแรกเลยนะคะ ประเด็นที่ 2 ในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของการสื่อสารค่ะ โดยเฉพาะการสื่อสารอะไรนะคะ ที่เกี่ยวข้องกันในระบบออนไลน์นะคะ เช่นลักษณะเหมือนกับ การโต้ตอบแชทไลน์หรือบางทีเขาบอกว่าให้เตรียมความพร้อมวางแผนให้ดีอ่ะวันนี้อาจจะแบบฉุกละหุกนิดนึง เช่นแบตเตอรี่ชาร์จแบตเต็มไว้ บางคนอาจจะต้อง ถ้าเกิดวันนี้รู้ว่าต้องคุยเยอะต้องอะไรเนี่ยอาจจะต้องมีแบตสำรอง หรือว่ามีเอาพกที่ชาร์จแบตติดไปอะไรลักษณะแบบนี้นะคะ หรือว่าอาจจะต้องดูในเรื่องของระบบสัญญาณนะคะ วันนี้สายแลนอาจจะมีปัญหาหรือระบบ Wi-Fi หรือระบบเน็ตอินเทอร์เน็ตอาจจะมีปัญหาได้ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใครที่ต้องเจรจาติดต่อข้ามจังหวัดข้ามอำเภอ หรือว่าอยู่กันคนละที่ที่แบบว่าค่อนข้างแบบใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตอะหรือว่าใช้เรื่องของการสื่อสารนะคะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นภาพกระตุกหรือว่า มีปัญหาทำให้เกิดการสื่อสารที่ขัดข้องหรือผิดพลาดได้ก็ต้องเตรียมแผนสำรองเอาไว้นิดนึงนะคะ ประเด็นถัดมาในวันนี้ค่ะ พูดถึงเรื่องของการสื่อสารนะคะ วันนี้กองที่ 1 จะเป็นเรื่องของพลังงานการสื่อสารค่อนข้างเยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตในการทำเงินนะคะ เช่นลักษณะเหมือนกับคนที่ ค้าขายหรือทำอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของสัญญาณ เรื่องของระบบ เรื่องของ อะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นอุปสรรคทำให้การเจรจาวันนี้อาจจะมีความตกหล่นบกพร่องไปบ้าง หรือว่าอาจจะทำให้มีการคิดคำนวณหรือว่าจะเกิดเขาเรียกนะคุยกันผิดความหมายอะค่ะ ให้ระมัดระวังนิดนึงอาจจะเป็นปัญหาได้ ทีนี้ในวันนี้ใครที่ต้องเดินทางพูดถึงคนต้องเดินทางแล้วค่ะ ลักษณะของคนที่ต้องเดินทาง ใครมีประชุมวันนี้นะคะ หรือว่าใครมีต้องเสนองานนำเสนอหรืออะไรก็แต่เรื่องของการรักษาเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ประเด็นถัดมาคือเรื่องของการรักษาเวลาแล้วเนี่ยอุปสรรคในการที่จะเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเลยค่ะ เขาบอกว่าเฉพาะหน้าเลย คือคุณอาจจะเตรียมทุกอย่างมาพร้อมแล้วในวันนี้นะคะ แต่ว่าเหมือนกับจู่ๆ เอ้าไอ้นั่นไม่มีปลั๊กสามตาไม่มีหรืออะไรอย่างเงี้ย คืออุปกรณ์ที่แบบมันไม่คาดคิดว่ามันจะไม่มีอ่ะมันอาจจะไม่มีได้ หรือว่าอยู่ๆก็เกิดเหตุอะไรทำให้เกิดความฉุกละหุกในระหว่างทาง ก็อันดับแรกนะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วทุกอย่างสามารถแก้ไขปัญหาได้ เพียงแค่คุณมีสติก่อน แล้วก็คุณค่อยคิดว่าอันนี้ไม่มีหาอะไรมาทดแทน หรือว่าจะแก้ไขปัญหายังไง ประเด็นถัดมาคือเรื่องของการวางแผนอาจจะต้องคืนนี้อาจจะต้องซักซ้อมกับทีมดีๆ หรือนัดแนะกับลูกน้องดีๆ หรือนัดแนะกับเพื่อนร่วมงานดีๆ ในเรื่องของวันเวลาสถานที่หรือว่าการนัดพบหรือว่าสิ่งที่เราจะไปคุยกัน คือเหมือนรีเช็คให้ดีอีกครั้งนึงค่ะว่าโอเคเป็นอย่างแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ แล้วการวางแผนหรือการต้องคิดเผื่อในสำหรับว่าถ้าพรุ่งนี้มันพลิกแพลงตามสถานการณ์เป็นยังไงสำคัญสุดเลยคือมีสติอย่าอารมณ์เสียค่ะ แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอน แต่ทีนี้คืออย่าลืมเตือนสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องระบบลำไส้กระเพาะอาหารนะคะ หรือว่าคนที่ เริ่มรู้สึกว่ายังมีอาการปวดหลังอยู่ต้องไปหาหมอแล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องไหนในด้านใดก็แล้วแต่อย่าเพิ่งหงุดหงิด ตั้งสติแล้วค่อยๆคิดว่าจะแก้ไขจัดการหรือว่าจะทำยังไงให้ทุกอย่างมันสามารถดำเนินการไปต่อได้ อันนี้คือสิ่งที่คุณควรจะต้อง ตระหนักแล้วก็ระมัดระวังที่สำคัญสุดเลยนะคะ ในวันนี้อย่าให้อารมณ์หงุดหงิดมาทำให้เสียงานใหญ่ในสิ่งที่คุณต้องการและสิ่งที่คุณอยากจะทำในวันนี้ค่ะ ส่งกำลังใจให้คนที่เลือกไพ่ในกองที่1มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระพิฆเนศกันค่ะ เบิกบานไว้นะ วันนี้เบิกบานไว้ โอเคค่ะ ยังไงซะวันนี้คุณยังสามารถเอาอยู่และยังสามารถจัดการสิ่งต่างๆได้แน่นอนค่ะ ขอเพียงแค่วันนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเกิดอุปสรรคหรือเกิดปัญหาอะไรบอกตัวเองว่าโอเคไม่เป็นไรค่อยๆตั้งสตินะคะค่อยๆมองดูโดยรอบว่ามีอะไรที่เราจะขอความช่วยเหลือใครได้ หรือมีอะไรที่เราจะจัดการได้นะ ยังย้ำเตือนสำหรับในเรื่องของคนที่ต้องพบต้องมีนัดในวันนี้นะคะ หรือว่าคนที่ต้องเหมือนกับพบปะพูดคุย หรือว่ามีเรื่องของการเดินทาง หรือในเรื่องของการที่ต้องไปมาหาสู่ หรือเรื่องของตารางเวลาเช็คดีๆนิดนึงค่ะ ผิดพลาดกันหรือเปล่า มีดีลงดีเลย์อะไรกันบ้างไหมนะคะ แล้วจะทำให้ทุกอย่างในวันนี้ ผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอน ถ้าเช้านี้ตื่นมามีปัญหาเรื่องสายตานะคะ ก็ดูแลตัวเองดีๆนิดนึง ถ้าใครต้องขับรถก็ดูนิดนึงว่าเป็นอะไรเป็นฝ้าหรือเปล่าแว่นมีปัญหาหรือเปล่า หรือว่ามีอาการวิงเวียนมีอาการปวดตาอะไรไหมอันนั้นต้องไปหาหมอแล้วดูแลสุขภาพบ้างนะคะ วันนี้ขอให้พลังแห่งความรัก พลังแห่งความสนุก และพลังแห่งความสดใสนะคะ เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณให้ทุกอย่างก้าวข้าม แล้วก็ปลดปล่อยศักยภาพต่างๆ ได้ แล้วก็แก้ไขปัญหาขอให้วันนี้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาติดขัดตรงไหนขอให้มนุษย์และเทวดาสนับสนุน support ให้ทุกอย่างผ่านไปได้ตามเป้าหมายตามสิ่งที่คิดนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926 ถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทาน อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพจอิ่มอุ่นพยากรณ์ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่2นะคะ คุณได้ไพ่5ไม้เท้าค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็3ถ้วยนะคะ แล้วก็ judgment ค่ะ แล้วก็ราชินีถือเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่5เหรียญนะคะ วันนี้วันแรกเลยค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้อาจจะ เสียยิบเสียย่อยในเรื่องการเงินในเรื่องของเวลานะคะ ในเรื่องเขาบอกว่าการเสียยิบเสียย่อยในเรื่องการเงินและเรื่องของเวลาตรงนี้ค่ะ ต้องบอกว่าคุณต้องยอมเสียนะ ไพ่บอกว่าต้องยอมเสีย เพราะว่ามันเป็นเหมือนใบเบิกทาง เป็นการแก้เคล็ดขัดยอกนะคะ เช่นลักษณะของการเสียยิบย่อยหรือการเสียเวลาในตรงนี้มันอาจจะทำให้คุณมีความสำเร็จในเรื่องการเจรจาอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เช่นยกตัวอย่างสมมุติว่าคุณอาจจะต้องติดต่อพูดคุยกับลูกค้า ย้ำคิดย้ำทำย้ำแล้วย้ำอีกคุยกันไปเพื่อสร้างความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยทำให้อาจจะต้องเสียเวลาในการทำงานบ้างหรือว่าเสียเงินยิบยิบย่อยหรือว่าเปลืองชั่วโมงอินเทอร์เน็ตเอาว่างั้นเถอะอะไรแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะ มันจะทำให้ทุกอย่างลงตัวแล้วก็เฉลิมฉลองในเรื่องของการงานนะคะ อันนี้ก็ต้องเลยบอกว่าอาจจะแบบว่าแม่ค้าหลายคนหรืออันนี้นะพลังงานขึ้นบอกว่าเป็นคุณแม่ค้าหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เป็นลักษณะของการรับออเดอร์หรือลักษณะของการเจรจาในวันนี้คืออารมณ์เย็นๆอารมณ์ดีๆเอาไว้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่า มีความจริงใจมีความเขาเรียกว่าอะไรนะพูดคุยกันด้วยความจริงใจพูดคุยกันด้วยแบบความแบบเหมือนเบิกบานนะคะแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะดีนะวันนี้มันขึ้นมาเป็นพลังงานที่บ่งบอกง่ายๆเลยว่าเรื่องราวทุกอย่างอ่ะมันเหมือนกับมันเรื่อยๆมันเร่งไม่ได้มันต้องเรื่อยๆไปเรื่อยๆคุยเรื่อยๆอาจจะเจรจากันตั้งแต่เช้าจบงานได้ตอนเที่ยงจบงานได้ตอนเย็นเป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่ายอดหรือสิ่งที่ได้มามันคุ้มค่ากับการเสียเวลานะคะพลังงานถัดมาขึ้นมาบ่งบอกถึงว่าวันนี้ค่ะในเรื่องของการประสานงานกับผู้คนนะสำหรับบางกลุ่มสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าดูวุ่นวายนิดนึงโดยเฉพาะคนที่ต้องเหมือนกับ รวบรวมคนนะคะคนที่ต้องควบคุมคนมากๆจำนวนคนมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องมีเรื่องของกฎเกณฑ์ระบบระเบียบวินัยในการตกลงในการ อยู่ร่วมกันหรือในการใช้สถานที่หรือในการทำกิจกรรมนะคะเพื่อให้ทุกอย่างมันไปในทิศทางเดียวกันทีนี้คุณอาจจะต้องเป็นผู้ควบคุมหรือเป็นผู้ดูแลก็จะเหนื่อยนิดนึงแต่โดยภาพรวมแล้วค่ะก็ถือว่าโอเคนะคะแต่ว่าอาจจะหมดแรงหมดพลังนิดนึงเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวคุณต้องดูแลสุขภาพดีๆกินน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญในวันนี้อยากจะบอกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในการดูแลคนหรือในสิ่งที่คุณทำกับการสัมพันธ์กับคนทั่วๆไปในวันนี้ค่ะมันจะเจอเรื่องจุกจิกเรื่องกวนใจมันจะเจอหลายๆเรื่องเนาะที่เหมือนกับเราต้องคอยเสิร์ฟความต้องการของแต่ละคนแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็บอกว่าผ่านไปได้แล้วก็จะเป็นสิ่งที่น่าประทับใจแล้วก็น่าจดจำสำหรับการรวมกลุ่มหรือว่าลักษณะของการที่เราต้องพบปะหรือต้องประสานงานให้กับคนหลายๆคนให้เขาเรียกว่านะประสานงานกับทีมที่จะทำให้เหมือนกับ งานมันสำเร็จแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะออกมาดีอย่างแน่นอนค่ะวันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าพลังงานของไพ่ขึ้นมาเกี่ยวกับในเรื่องของวันนี้ถ้าใครรู้สึกว่าเจออุปสรรครู้สึกว่าเสียเวลารู้สึกว่ารถติดรู้สึกว่าอะไรๆก็ไม่เป็นใจในสิ่งที่คุณกำลังจะไปทำนะคะโดยเฉพาะอะไรใครที่กำลังคิดว่าฉันจะไปทำยอดฉันจะไปทำเรื่องดีๆฉันจะกำลังจะไป หาความสำเร็จให้กับอาชีพให้กับการงานในระหว่างทางค่ะหรือว่าสิ่งที่คุณติดขัดแล้วคุณเจออะไรเขาบอกให้คุณแผ่เมตตาพิเศษสำหรับคนที่เป็นเซลล์ทั้งหลายไม่ว่าจะเซลล์อาชีพอะไรนะคะแล้ววันนี้คุณกำลังจะไปพบปะลูกค้าหรือกำลังจะไปทำอะไรกับลูกค้านะคะหรือว่ากำลังจะเดินย่างเข้าบ้านเขาเข้าออฟฟิศเขาหรือว่าเข้าสถานที่ของเขาอะค่ะย่างเท้าเข้าไปแผ่เมตตานะคะให้กับท่านเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ตรงนั้นนะคะหรือบอกเล่า90นิดนึงค่ะจะมีโอกาสนะคะที่จะทำให้เรื่องทุกอย่างอ่ะมันสามารถที่จะจัดการได้ง่ายมากขึ้นแต่บอกก่อนนะวันนี้มันเป็นวันแห่งการเสียเวลาเพราะฉะนั้นอาจจะต้องคุยกันยาวนิดนึงอารมณ์บทคุยกันยาวนิดนึงถามสารทุกข์สุขดิบคุยกันยาวนิดนึงแต่สุดท้ายแล้วค่ะมันสามารถปิดยอดและปิดจ็อบได้ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูแม่หมอคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่ดีนะคะหรือว่าน่าจะบอกว่าทำให้เป็นตัวช่วยตัวเสริมดวงค่ะสำหรับคนทำงานประจำในวันนี้ถ้าเกิดวันนี้ใครที่ต้องแบบพูดคุยกับผู้มีสิทธิอำนาจหัวหน้าเจ้าขององค์กรหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็อธิษฐานดีๆค่ะแผ่เมตตาอธิษฐานจิตดีๆเนอะขอให้ทุกอย่างราบรื่นเชื่อว่าทุกอย่างสำเร็จอย่างแน่นอนวันนี้ความจริงใจเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะทำให้คนกองที่2ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องค่ะเดี๋ยวดูพลังไพ่พระพิฆเนศกันเนาะ คุณยังเป็นมืออาชีพในงานของคุณอยู่นะคะนี่ แล้วก็ยังเป็นจังหวะของการย่างก้าวการย่างก้าวเดินที่ดีค่ะโอ้โหใบสุดท้ายนี่สวยมากเลยนะมันเป็นเหมือนกับความหลากหลายในชีวิตเป็นสีสันของชีวิตหรือเป็นสิ่งที่ทำให้เราให้ได้เห็นมุมมองได้เห็นการเรียนรู้ได้เห็นอะไรใหม่ๆมีทั้งมุมมองความคิดภายนอกมุมมองความคิดภายในเขาบอกว่าจงมีความสุขนะคะมีความสุขกับความเป็นมืออาชีพของคุณมีความสุขกับสีสันชีวิตหลากหลายหลากหลายมุมมองหลากหลายเรื่องราวความเยอะแยะมากมายต่างๆที่คุณจะมองเห็นในวันนี้ค่ะมันเป็นส่วนหนึ่งในการที่ส่งเสริมให้การก้าวเดินของคุณประสบความสำเร็จและเป็นการย่างก้าวที่แข็งแกร่งและมีความหมายต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะส่งกำลังใจให้คนที่เลือกไพ่ในกองที่2นะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926ค่ะถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยอย่าลืมฝากกดติดตามเพจอิ่มอุ่นพยากรณ์3926นะคะอนาคตเราจะมีไลฟ์สดนะคะดูดวงหรือว่าเราอาจจะมีกิจกรรมร่วมกันหรือเราอาจจะมีเรื่องราวประชาสัมพันธ์บอกบุญอะไรกันไว้ที่นั่นเป็นอีกชุมชนหนึ่งของแฟนช่องอิ่มอุ่นพยากรณ์3926นะคะถ้าชอบก็ไปกดติดตามเอาไว้กันได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่3นะคะ คุณได้ไพ่อัศวินถือดาบค่ะ7เหรียญค่ะ อัศวินไม้เท้าค่ะ Strength ค่ะ แล้วก็ไพ่ Judgment นะคะ บอกก่อนเลยค่ะ อันดับแรกเป็นพลังงานแรกเลยนะคะ คือว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นวันที่เริ่มต้นสถานที่ทำงานใหม่ เปิดธุรกิจใหม่ ทำธุรกิจใหม่ ลงทุนกิจการอะไรใหม่ หรือว่าเริ่มต้นขยับขยายเปิดร้านออนไลน์ หรือทำอะไรใหม่ๆอ่ะ เป็นสิ่งที่คุณเหมือนกับว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตอะค่ะ ขอให้มีความสุข แล้วก็ขอให้มีสีสัน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขอให้การเริ่มต้นนี้ค่ะ เป็นการเริ่มต้นที่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ทำอะไรก็ขอให้มีการเติบโตการเกิดดอกออกผลสมตามที่จะตั้งใจและปรารถนา แต่อย่าลืมนะคะ การบอกเล่า 90 ให้กับผู้มีพระคุณ หรือการได้รับคำอวยพรจากผู้มีพระคุณ หรือการบอกเล่า 90 เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายนะคะ เป็นเรื่องที่ดีมากค่ะ รวมถึงวันนี้นะคะ ใครที่กำลังคิดว่าจะเข้าสู่ยุทธจักรออนไลน์นะคะ หรือกำลังจะบุกเบิกยุทธจักรออนไลน์ หรือกำลังจะทำให้เกิดช่องทางรายได้นะคะในอากาศนะคะ วันนี้การที่คุณปรากฏตัวในที่สาธารณะ หรือการที่คุณทำให้คนเป็นที่รู้จักนะคะ เขาเรียกนะ มีตัวตนในพื้นที่สาธารณะ หรือนะมีตัวตนในโลก World Wide Web มากขึ้นนะคะ อาจจะก็จะเป็นเขาบอกไม่ใช่อาจจะมันเป็นสิ่งดีเลยแหละ ที่จะทำให้เกิดการต่อยอดในเรื่องการงานและเรื่องของการเงิน คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในการที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น บางคนอาจจะต้องเปิด Instagram เพิ่ม บางคนอาจจะต้องเปิดเพจเพิ่ม บางคนอาจจะไปตะลุยในสิ่งที่มันเคยมีอยู่แล้วอะแล้วมันเงียบไปแต่ไปทำให้มันเกิดสีสันเกิดเรื่องราวไปต่อยอด หรือว่าไปทำสิ่งที่ทำไว้อะมันคือคล้ายว่าอาจจะเป็นช่วงนึงที่คุณแบบทำแล้วหยุดคุณก็ต้องกลับมาบูมหรือกลับมาลุยหรือกลับมาผลักดันมันนะคะ มันอาจจะเหนื่อยนิดนึงค่ะ แต่ว่ามันรองว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็มันเป็นทิศทางที่ดีในคุณที่แบบในสิ่งที่คุณคิดอะมันเป็นเรื่องที่ดีมันประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะมันจะเป็นจังหวะในการลุยในการเริ่มต้นในการทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็มันเป็นสีสันของชีวิตมันเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องอดทนกับมันนิดนึง หรือว่าอาจจะต้องแบบฝืนตัวเองนิดนึง แล้วก็อีกสักพักหนึ่งคุณจะปรับตัวได้ แล้วคุณก็จะเรียนรู้ว่ามันก็คือตลาดใหม่ คือวิถีทางใหม่นะคะ แล้วก็การเป็นตัวของตัวคุณเองในแบบที่คุณเป็นนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ขายสิ่งที่คุณทำนะคะ ขายธุรกิจ ขายตัวงาน ขายอาชีพ แล้วก็ขายความเป็นมืออาชีพของคุณ แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ในวันนี้นะคะ ขอให้คุณรักษามาตรฐาน คงรักษาคุณภาพเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างค่ะ มันจะกลับมาตอบแทนคุณในคุณภาพในการรักษาคุณภาพในความจริงใจของคุณอย่างแน่นอนค่ะ วิธีการหรือช่องทางหรือสำหรับคนที่กำลังหาเรื่องของการขยับขยายต่อยอด หรือการที่จะมองกองเงิน หรือการคิดว่าจะทำยังไงให้เกิดการต่อยอดการฟื้นฟูนะคะ การเริ่มต้นสิ่งที่คุณวางแผนไว้มาตรฐานวันนี้นะคะ ถือเป็นวันดีค่ะ ถ้าเกิดใครคิดว่าจะขยับขยาย จะต่อยอดจะลงมือทำแต่อย่างที่บอกนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลค่ะ คุณทำอะไรก็แล้วแต่วันนี้การที่ใช้สื่อโซเชียลหรือว่าการที่บอกกล่าวให้คนที่ให้ลูกค้านะคะ ได้รับรู้หรือว่าการบอกเล่า 90 กับฟ้าดิน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ต้องใช้ความอดทนในการเริ่มต้นหรือการต่อยอดหรือการขยับขยายในสิ่งที่กำลังคิดอยู่ระยะหนึ่งค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะสามารถเพิ่มพูนแล้วก็เป็นไปตามที่ใจปรารถนาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นถือเป็นวันดีๆสำหรับคุณอีกวันหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระพิฆเนศกันดีกว่า บอกนิดนึงกองที่ 3 เมื่อวานใครไปทำบุญอะไรมา หรือว่าในช่วง 2-3 วันนี้นะคะ มีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณไปทำบุญอะไรนะ แล้วคุณเจาะจงอุทิศบุญอะไรให้กับใครก็แล้วแต่เนี่ย เขาได้รับเขาฝากขอบคุณมาด้วยค่ะ นี่ พลังงานจากการทำดีของคุณนะคะ หรือว่าพลังงานแห่งความตั้งใจในวันนี้ค่ะถ้าเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานแห่งความสุขเป้าหมายของคุณนะคะ ก็คือเขาบอกว่าการที่เดินสู่เป้าหมายเนี่ยไว้ไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นผู้ใหญ่หรือคุณจะเป็นเด็ก หรือคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่แต่การเดินทางถึงเป้าหมายของคุณนะคะจะประสบความสำเร็จอย่างที่ต้องการแน่นอน แต่ในระหว่างทางนี้นะคะ เรามีเป้าหมายเดียวกันก็คือไปเพื่อความสำเร็จ แต่ในระหว่างทางของการเดินทางนี้ค่ะ จงไปด้วยความสุขนะคะใบถัดมาบ่งบอกถึงว่าพลังงานของเราค่ะ คือการรักษาเรื่องของสภาวะจิตใจ ความอดทน ความหนักแน่น และความตั้งใจนะคะ จะเป็นสิ่งที่ทำให้สิ่งที่คุณต้องการนะคะประสบความสำเร็จ แล้วก็มันมีความบริบูรณ์เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ถ้าเกิดใครยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ หรือว่ายังคงทำสิ่งเดิมสานต่อจากสิ่งที่คุณทำอยู่ หรือว่ายังคงทำหน้าที่ทำทุกอย่างเหมือนเดิมตามปกติ แต่อย่างน้อยค่ะ วันนี้ถือเป็นวันแห่งการเริ่มต้นในการเปิดร้านในการกลับไปทำงานหรือในการทำอะไรก็ได้ เช้าวันจันทร์นี้จะเป็นเช้าวันจันทร์ที่เราทำด้วยความเบิกบานทำด้วยความสุข แล้วก็ทำด้วยความรู้สึกที่ว่าเราจะไปถึงเป้าหมายไปถึงสิ่งที่เราหวังไปถึงเขาเรียกว่านะพัฒนาหรือทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้า หรือทำให้เกิดสิ่งดีงามได้มากขึ้น ต้องพูดแบบนี้ค่ะว่าเป็นวันแห่งการที่เราพลิกฟื้นสภาวะจิตใจของเรานะคะ แล้วก็กลับมามีความสุข แล้วก็กลับมาแบบเริงร่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นวันแห่งการเริ่มต้นในเรื่องดีๆ เรื่องที่มันไม่ดีหรืออุปสรรคอะไรบางอย่าง หรือบางทีเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบว่าอึดอัดใจหรือไม่สบายใจนะคะ เราอาจจะต้องแบบปล่อยมันไปค่ะ แล้วก็ชาร์จพลังกลับมาใหม่ ให้เราเต็มเปี่ยมไปด้วยขุมพลังแห่งความแบบความสุขขุมพลังแห่งความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ขุมพลังแห่งกำลังใจเพื่อที่จะฝ่าฟันต่อสู้ แล้วก็เดินต่อไปในแต่ละวัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในบทบาทไหนใด ๆ ก็แล้วแต่ค่ะ ถือว่าค่ำคืนนี้หรือถือว่าวันนี้เป็นวันแห่งการชาร์จแบตเป็นวันแห่งการเริ่มต้น ให้หัวใจของคุณเต็มเปี่ยมเป็นแบตเตอรี่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขเป็นแบตเตอรี่ที่พร้อมที่จะต่อสู้ และก้าวเดินต่อไปในทุกบทบาททุกหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถือว่าเป็นวันแห่งการเริ่มต้นที่ดี และถือเป็นการเป็นพลังบวกที่คิดดีมากๆสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่ 3 เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในบทบาทไหนนะคะทำอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ขอเปลี่ยนไปด้วยพลังหัวใจเต็มไปด้วยความสุข แล้วก็เต็มไปด้วยขุมพลังอันยิ่งใหญ่ รับรองเลยค่ะว่าสำเร็จได้โดยง่ายอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องเด่นวันนี้ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926 นะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทาน ฝากกดติดตามเพจอิ่มอุ่นพยากรณ์3926 ของแม่หมอไว้ด้วยนะคะ อนาคตเราจะมีกิจกรรมร่วมกันดีๆแน่นอนค่ะ วันนี้เตือนอีกนิดนึงค่ะ พอดีพลังงานขึ้นนะคะแล้วก็เหลือไปเห็นพอดีว่า ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของระบบลำไส้โดยเฉพาะใครที่มีอาการปวดท้องปวดแสบปวดร้อนบ่อยๆ ให้ระมัดระวังแล้วก็อาจจะต้องเริ่มต้นในการไปหาคุณหมอหรือว่าเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตได้แล้วนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะมีปัญหาต่อไปในอนาคต แล้ววันนี้วันจันทร์นะคะ ถ้าเกิดใครที่เป็นสายพระมหาสดาเจ้า หรือเป็นสายของพระศิวะนะคะ วันนี้ในค่ำคืนนี้ในค่ำคืนของวันจันทร์หรือเช้าวันจันทร์นี้ ถ้าบ้านใครนะคะ มีศิวลึงหรือว่าการมีเขาเรียกพิธีการรดน้ำนะคะ หรือว่าถวายน้ำนะคะ หรือจริงๆแล้วต้องพูดว่าเป็นพิธีการสงศิวลึง หรือพิธีการรดน้ำที่พระบาทของพระศิวะก็ได้ค่ะ คุณอาจจะขอพรหรือคุณอาจจะเหมือนกับเขาเรียกใช้วิธีพิธีการนี้ค่ะเป็นการอธิษฐานไปขอพรไปขอความสุขกับพระสดาเจ้าก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ